สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาต่อกันในหัวข้อที่ 6 การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ การบวกนะ ของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน หลังจากกำลังงงกันมาตั้งแต่หัวข้อที่ 5 แล้ว เรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วน เท่ากัน แล้วก็มีตัวเศษเท่ากันมาแล้วนะคะ ยังสับสนอยู่ไม่เป็นไรในเล่มสสวทเล่มใหญ่ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทำแบบฝึกหัดกันเพื่อเป็นการตอกย้ำให้เรา มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น แต่คุณครูขอต่อในเรื่องของเศษส่วน ในหัวข้อของการบวกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปในเล่มใหญ่อีกทีหนึ่ง มาดูในหัวข้อที่ 6 นะคะ หน้าอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง หน้า 189 นะคะ หน้า 189 นะคะ มาดูที่ภาพนะคะ วงกลมแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะคะ เขาบอกว่านัดกำลังระบายสีรูป 2 รูปนะคะ วงกลมแบ่งออกเป็น 4 ส่วน มีระบายสีด้วยสีม่วงอยู่ 2 ส่วนนะคะ เขาเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ2ส่วน4นะ ระบายสีด้วยสีเทา 1 ช่องใช่ไหมคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ1ส่วน4ของรูป จะเห็นว่า มีส่วนที่ระบายสีแล้วทั้งหมดกี่ส่วน ทั้งหมดกี่ส่วน นับใหม่ 1 2 3 ระบายสีแล้ว 3 ส่วนนะ อ่านว่าคิดเป็นเศษ3ส่วน4ของรูปนะคะ ดังนั้นก็เลยเอา1ส่วน4เศษ1ส่วน4ตั้งบวกด้วยเศษ2ส่วน4ให้นักเรียนสังเกตเลยนะคะ ตัวส่วนโทษค่ะ ตัวเศษด้านบนเอามาบวกกันเลยนะคะ ตั้งบวกกันเอา1มาบวก2ส่วนตัวส่วนยกมาแค่ตัวเดียวพอ เพราะว่า ส่วนเท่ากันไหมคะ ส่วนเท่ากัน ส่วนเป็น4เท่ากันนะคะ ดังนั้นบวกกันแล้ว จึงได้เท่ากับ1บวก2ได้3ถูกไหมคะ แล้วมีส่วนเท่ากันก็คือ4อ่านว่าเศษ3ส่วน4งงไหม ถ้างงมาดูรูปที่2ต่อก่อนนะคะ รูปที่2แบ่งออกเป็นกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 แบ่งออกเป็น8ส่วนนะคะ แล้วระบายสีเทาไปสัก2ใช่ไหมคะ ระบายสีเทาไป2ช่องนะคะ จาก8อ่านว่าเศษ2ส่วน8 แล้วระบายสีม่วงไปเท่าไหร่ นับ 1 2 3 4 ระบายสีม่วงไป 4 ช่องจาก 8 ช่องใช่ไหมคะ อ่านว่าเศษ4ส่วน8นะคะ ของรูปก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยแหละ ดังนั้นจะเห็นว่าส่วนที่ระบายสีก็คือ 6 ถูกไหม 6 มาจากไหน เดี๋ยวคุณครูเขียนฝั่งขวานี่เลยนะคะ 6 มาจากการเอาเศษ2ส่วน8มาบวกกับเศษ4ส่วน8นะคะ อยากรู้ว่าระบายสีไปเท่าไหร่ก็เอา2มาบวก4นะคะ ทั้งหมดนี่มีส่วน8เท่ากันนะ บวกกันได้เศษ6ส่วน8นะ เหมือนกับที่โจทย์ บอกเราไหมคะ เหมือนกับที่ในหนังสือบอกเราเลยนะ อันนี้คุณครูอธิบายให้ฟังทางด้านขวามือนะ ว่ามันมายังไงไอ้6ส่วน8เนี่ยได้มาได้ยังไง เขาจึงสรุปว่าอันนี้สำคัญ นักเรียนสังเกตนะ ข้อความที่เขาระบุท้ายจากการสอนเรามาเนี่ย มันจะเป็นการสรุปซึ่งเด็กๆจะต้องจำนะคะ ในเรื่องนี้คืออะไร การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนคือตัวที่อยู่ด้านล่าง ให้นำตัวเศษนะคะ ตัวส่วนอยู่ล่าง ถูกไหม ให้นำตัวเศษมาบวกกัน ตัวเศษคือตัวบน ถูกไหมคะ มาบวกกัน โดยตัวส่วนทำไมคะ คงเดิมจ้ะ ตัวส่วนคงเดิมไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันนะคะ ไม่ยาก อันนี้ง่ายมากๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัดเลยในหน้านี้ เปิดหน้าต่อไปนะคะ จงหาผลบวกจากรูปที่กำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังงงเกี่ยวกับ การระบายสี ในเศษส่วนนะคะ ต้องไม่งงแล้ว เพราะถ้าเราเลิกงงตรงส่วนนี้ได้มีความเข้าใจได้ เราก็จะทำเรื่องเศษส่วนได้อย่างสนุก มาดูในหน้านี้นะคะ เขาให้สีเทากับสีฟ้ามาใช้ในแบบฝึกหัดนะคะ มาดูตัวอย่างก่อน ตัวอย่างเขาบอกว่ามีสีเทาอยู่ โทษค่ะ ในวงกลมทั้งหมดเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น8ส่วนนะคะ ถูกแบ่งออกเป็น8ส่วน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะระบายด้วยสีอะไร ส่วนก็จะเป็น8ถูกไหมคะ ด้านบนสีเทา ระบายไป3นะคะ จึงได้เศษ3ส่วน8สีฟ้าระบายไปแค่2ช่องนะคะ อ่านว่าเศษ2ส่วน8นะคะ บวกกันแล้วเอา3มาบวก2เลยได้5แล้วส่วนก็ยังคงเดิม นะคะ เป็นส่วน8นะ นี่คือคำตอบ ทีนี้มาดูแล้วในแบบฝึกหัดจริงๆล่ะ เลื่อนลงมา ข้อที่1แท่งสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น4ช่องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนเป็นเศษ2โทษค่ะ ส่วนเป็น4เท่ากัน และระบายด้วยสีฟ้าสัก2ส่วน เห็นไหม ระบายด้วยสีเทา1ส่วน นะคะ เขียนบวกกัน2บวก1ได้เท่าไหร่2บวก1ได้3นะคะ ยังเป็นส่วน4คงเดิมนะ งงไหม มาดูข้อ3อีกทีหนึ่งนะคะ รูปกี่เหลี่ยมเอ่ย รูปหกเหลี่ยมนะคะ รูปหกเหลี่ยมแบ่งออกเป็น6ช่อง 6ช่องนะคะ แบ่งออกเป็น6ส่วนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นส่วนเท่ากัน สีฟ้าระบายไป1 2 3 สีเทาระบายไป2นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเอามาบวกกันก็เอา3บวก2ได้5ง่ายไหม ส่วน6ยังคงเดิมนะคะ อันนี้ทำได้ไหม น่าจะทำได้นะ เดี๋ยวลองทำดู คุณครูมาทำข้อ 8 ให้อีกข้อหนึ่งละกันมาช่วยกันดู ข้อ8เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเนี้ย แบ่งออกเป็น เดี๋ยวนะคะ 4 3 12 ช่อง ส่วนเท่ากันไหมคะ ส่วนก็คือ 12 เท่ากัน แต่เขามีสีเทา สีเทา 1 2 3 4 ระบายเทา 4 ช่อง อ่านว่าเศษ4ส่วน12 ระบายสีฟ้าอ่อนอีก 4 ช่อง อ่านว่าเศษ4ส่วน12 ระบายสี ฟ้าเข้มอีก 4 ช่อง อ่านว่าเศษ4ส่วน12 นำมาบวกกัน ทำยังไง ก็เอา 4 มาบวก 4 บวก 4 เลย 3 ครั้งนะคะ เสร็จแล้วส่วนยังคงเดิม ถูกไหมคะ เอาคำตอบมาใส่ 4 บวก 4 บวก 4 3 ครั้งได้เท่าไหร่ 4 3 12 ใช่ไหม ได้ 12 ส่วน 12 นะคะ ส่วนยังเป็น 12 คงเดิม ถ้าสังเกตในรูปมีช่องไหนที่ไม่ได้ระบายสีไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 12 ส่วน 12 หรือ 1 ถูกไหมคะ หรือ 1 นั่นเองนะ ทีนี้เปิดหน้าต่อไปในหน้า 191 ยังไม่จบเป็นการแสดงการหาผลบวกแล้วนะคะ มาดูการหาผลบวก ตัวอย่างเศษ1ส่วน5บวกเศษ3ส่วน5นะคะ เขาก็ตั้ง เศษ1โทษค่ะ เอาเศษ1ส่วน5บวกกับเศษ3ส่วน5เท่ากับเอา1มาบวก3เลย นะคะ และทั้งหมดมีส่วน5นะคะ ได้คำตอบคือเศษ4ส่วน5แล้วมาเขียนตอบเป็นเศษ4ส่วน5นะคะ เศษส่วนไม่ต้องเขียนเป็นเลขไทยเวลาตอบนะ ที่มาดูข้อแรกเลย เอายกตัวอย่างเลยทำให้ดูเลย เศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4เวลาเด็กเขียนตอบหนูจะต้องเขียน ลงไปแบบนี้ เศษ1ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4เขียนไปในเส้นบรรทัดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นบวกกันได้ เอา โทษค่ะ ไปใส่คำตอบและใจร้อน1บวก1นะคะ ทั้งหมดส่วน4เท่ากันนะคะ ได้คำตอบเท่ากับเศษ2ส่วน4นะคะ 4ยังคงเดิม และเราก็เขียนตอบตอบนะคะทำมาให้เรียบร้อยนะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ในเครื่องคุณครูไม่มีไม้บรรทัด ตอบเศษ2ส่วน4นะคะมาดูข้อ3โทษทีข้อ2ฝั่งขวามือนะคะ เศษ1ส่วน3บวกเศษ2ส่วน3ก็ตั้งเลยเศษ1ส่วน3บวกเศษ2ส่วน3เขียนบนเส้นแบบนี้เลยนะคะ เท่ากับเอา1มาบวกกับ2ทั้งหมดส่วน3ยังคงเดิม เท่ากับ1บวก2ได้3ส่วน3คงเดิมตอบตอบนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นคำตอบคือ3ส่วน3หรือ1ถูกไหมคะ ที่เหลือทำได้ไหม ได้ไม่มีปัญหาข้อ6ก็ทำได้นะคะบวกกัน3ครั้งเลยนะคะส่วนยังคงเดิมเสร็จแล้วมาดูในหน้าต่อไปให้เติมผลบวกอันนี้ก็ไม่ยากนะคุณครูพาทำข้อด้านล่างนะคะ7บวก4ได้เท่าไหร่มาดูข้อ9ตอนนี้คุณครูพูดถึงข้อ9อยู่7บวก4ได้11นะคะ11ส่วน11ยังคงเดิมหรือ1นะคะ แล้วมาดูข้อ11 5บวก1ได้6 6บวก4ได้10นะคะเพราะฉะนั้นก็เขียนลงไปเลยว่าได้เศษ10ส่วน12ยังคงเดิมนะคะที่เหลือทำเองนะ ต่อมาเปรียบเทียบโดยเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับในสี่เหลี่ยมนะคะในช่องว่าง มาดูซิข้อที่1 2ส่วน9เศษ2ส่วน9บวกเศษ5ส่วน9ได้เท่าไหร่คะ เอา2บวก5เท่ากับ7ถูกไหม7ส่วน9ทีนี้ก็ทำการเปรียบเทียบเลย7ส่วน9กับ7ส่วน9ข้อนี้ใช้เครื่องหมาย เท่ากับนะคะมาดูข้อ2อีกข้อหนึ่ง ข้อ2 6ส่วน11เศษ6ส่วน11บวกเศษ3ส่วน11เราได้เท่าไหร่คะ6บวก3ได้9ส่วน11เอาเปรียบเทียบกัน9กับ7อันไหนมากกว่ากัน แสดงว่าเศษ9ส่วน11มากกว่าเศษ7ส่วน11นะคะที่ความง่ายของมันคือส่วนมันเท่ากันเราจึงทำการเปรียบเทียบตัวเศษแบบจำนวนเต็มปกติเลยเราก็จะไม่งงนะคะเพราะฉะนั้นแบบทดสอบในวันนี้แบบฝึกหัดนะคะค่อนข้างง่าย พยายามตั้งใจทำนะคะอย่าให้ผิดนะการบ้านของเราในวันนี้มีหน้า190ถึง192นะคะ3หน้านะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ